Galaxy Z Fold หก ก็ดี Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ก็ชอบ จะเลือกยังไงวันนี้พีมี สาม ข้อพิจารณามาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P.Napat อีกครั้งนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า Galaxy Z Fold หก นะครับ แล้วก็ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแชร์ สาม ข้อพิจารณานะครับสำหรับใครเนี่ยที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกซื้อเจ้า Z Fold หก ดี หรือว่าเลือกซื้อเจ้า S ยี่สิบสี่ Ultra ดีนะครับ โดย สาม ข้อพิจารณาเนี่ยก็เป็นจากการใช้งานของพีจริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆด้วยเนาะ ก็ลองประกอบการตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพีเองเนี่ยจะมีการติด time stamp ไว้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจ part ไหนเนี่ยก็สามารถกดตาม time stamp ได้เลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพีก็ขอบอกก่อนว่าอาจจะไม่มีในเรื่องของสเปคเยอะนะครับ ก็จะมีแทรกๆไปเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆช่องเนี่ยก็รีวิวสเปคไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็อยากเป็นตัวเลือกนะครับ เป็นตัวช่วยในการช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อเจ้า Galaxy Z Fold หก หรือว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ เรื่องแรกนะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง S Pen กันครับทุกคนสำหรับใครที่ต้องการใช้ S Pen นะครับก็คงไม่พ้น สอง รุ่นนี้เนาะก็คือ Galaxy Z Fold กับ Galaxy S Ultra นะครับซึ่ง character ของ สอง ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะทุกคนพี่จะบอกว่าเจ้า S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยส่วนตัวพี่มองว่าเหมาะกับสาย creator นะครับแล้วก็ส่วน Galaxy Z Fold นะครับก็จะเหมาะกับสายทำงานมากกว่านะครับทำไมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะครับก็คือเจ้า S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยข้อดีข้อแรกก่อนเลยคือ S Pen เนี่ยมันมาเลยนะทุกคนไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับก็คือมันมากับตัวเครื่องสามารถจัดเก็บได้สะดวกครับแล้วกดออกมาเนี่ยมันก็มีตัว Quick Menu นะครับก็คือมันจะเป็นตัวโน้ตเลยนะครับเราก็สามารถที่จะจดปากกาได้เลยนะครับโดยไม่ต้องปลดล็อกด้วยซ้ำนะครับเวลาแฟนเราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีนัดวันนี้นะไปงานแต่งหรือว่าเจ้านายเราบอกว่าเออรบกวนนัดประชุมวันนี้ให้หน่อยนะครับพี่ก็จะจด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 ไว้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ตอนเย็นหรือว่าตอนคืนเนี่ยเวลาเรามีเวลาเนี่ยเราเราก็จะมาอ่า Booking มีนัดนะครับแล้วก็แยกนัดแยกประเภทของงานที่เราจดเอาไว้นะครับเวลาเรามีไอเดียอะไรนะครับเราก็สามารถจดได้เลยก็จะสะดวกมากๆนะครับหรือว่าใครที่ต้องการที่จะจดจริงจังแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัว S Pen to Text นะครับจดในโน้ตได้เลยเนาะแล้วเราก็เก็บเป็นคอนเทนต์สำรองเอาไว้ของเรานะครับนอกจากนั้นนะทุกคนเหมาะกับ creator ในการที่ว่าสมมุติว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วถ่ายคลิปคนเดียวนะครับเราสามารถที่จะเอาเจ้า S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยหนีบเอาไว้กับขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็ใช้ Air Action นะครับจากเจ้า S Pen ตัวเนี้ยได้เลยนะทุกคนก็คือไม่ว่าจะเป็นการกด Record นะครับกดเปลี่ยนโหมดก็สามารถใช้ผ่านปากกาตัวนี้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนหน้าสไลด์ ในการควบคุม Presentation นะครับเจ้า S Pen ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทุกคนก็เหมาะกับสาย Creator อย่างเราๆนะครับแต่สำหรับเจ้า Galaxy Z Fold ทำไมถึงบอกว่าเหมาะกับการทำงานนะครับทุกคน เอ่อเรื่องแรกก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอพูดเรื่องปากกานิดนึงนะครับเจ้าปากกาเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมด สาม อันเนาะที่ใช้กับ Galaxy Z Fold ได้นะครับก็คือ S Pen ที่มากับเคสตัวนั้นเนี่ยจะไม่มี Air Action นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ Air Action นะครับก็คือต้องซื้อตัว S Pen โฟร์ Edition นะครับหรือว่า S Pen Pro นะครับถึงจะสามารถใช้ตัว Air Edition ได้นะครับทุกคนแล้วทำไมถึงบอกว่าเออมันเหมาะกับการทำงานจริงจังสมมติพี่บอกว่าพี่ต้องการแบบเขียนเร็วๆแบบเมื่อกี้เราไม่สามารถใช้กับจอหน้าได้นะทุกคนนี่จอหน้าเนี่ยไม่สามารถใช้ปากกาได้นะครับมันจำเป็นจะต้องกางออกมาเท่านั้นนะพอกางออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเออมันเหมาะกับการทำงานจริงจังมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่ามัน การที่เรากางออกมานะครับเพื่อทำงานเนี่ยมันก็เหมาะกับการที่ว่าแบบเราสามารถทำงานแบบ multitask ได้ด้วยนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยจอหนึ่งพี่เปิดเป็นคอมเมนต์จากลูกค้านะครับ อีกจอหนึ่งเนี่ยพีก็สามารถเปิดโน้ตแล้วก็ short note จดไปด้วยนะครับเผื่อจะเขียนบทใหม่แล้วว่าจะเขียนคอมเมนต์แก้ไขอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับทุกคน สรุปนะครับใน part ของ S Pen เนี่ยพีก็มองว่าสำหรับสาย creator อยากแนะนำเป็น S ยี่สิบสี่ Ultra มากกว่านะครับก็จะสะดวกมากกว่านะครับแต่สำหรับใครที่ทำงานจริงจังก็แนะนำเป็นเจ้า Galaxy Z Fold ตัวนี้นะครับก็พีเองเนี่ยก็เห็นผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับหรือว่าคุณลุงพีเองเนี่ยก็ใช้ Z Fold เนี่ยเป็นหลักคือหมายถึงว่าเขาไม่ใช้คอมอะทุกคนเพราะเขาใช้โทรศัพท์ทำงานเขาก็เขาก็อยากได้จอที่มันใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วก็มีปากกาในการจดนะครับก็อันนี้ลองประกอบการพิจารณากันดูสำหรับข้อแรกกับ S Pen ครับ ใน part ที่สองนะครับทุกคนพีก็จะพูดถึงเรื่องของ multitask นะครับสำหรับใครที่ทำงานแบบ multitasking นะครับหรือว่าเปิดหลายๆ Windows เนี่ยก็ต้องแนะนำก่อนว่า Galaxy Z Fold จะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับข้อแรกเลยคือเรื่องของการเปิด Multi Window นะทุกคน Galaxy Z Fold ในการใช้หน้าจอหลักนะครับเวลาเรากางออกมาเนี่ยสามารถใช้งาน Multi Window ได้สูงสุดถึงสาม Multi Window นะครับแต่ว่าถ้าเป็น S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับจะสามารถใช้ได้ด้วยกันแค่สอง Multi Window เท่านั้นนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มาตัว Galaxy Z Fold หก นะครับยังมีตัว Flex Mode นะครับทุกคนซึ่งทำให้สมมติพี่เปิด YouTube เนาะด้านจอด้านบนเนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอปกติใช่ไหมครับแต่ว่าจอด้านล่างเนี่ยเราสามารถปรับให้มันเป็นตัว trackpad นะครับในการควบคุมได้ด้วยนะครับก็บอกกันว่าเขาออกแบบมาได้ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับหรือว่า YouTube ต่างประเทศเนี่ยก็อยากแนะนำทาง Samsung เองนะครับว่าทำเป็นเหมือนกับจอยสติ๊กในการควบคุมเกมมันก็จะถนัดมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็การใช้งานเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้า S ยี่สิบสี่ Ultra อย่างที่พี่บอกไปนะครับก็คือสามารถใช้งาน Multi Window ได้เพียงแค่สอง Multi Window สูงสุดนะครับและนอกจากเรื่องของ Multi Window แล้วนะครับก็อยากให้พิจารณาร่วมกันก็คือในเรื่องของจอนั่นเองพอเรามีจอที่มันใหญ่ขึ้นนะครับการใช้งาน Multi Window นะมันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้าตัว S ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะครับขนาดจอจะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับแล้วก็ของตัว Galaxy Z Fold นะครับจอหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับแล้วกางออกมาจอใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่พี่คิดว่าแตกต่างคือการเคลือบจอมานะทุกคนตัว S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยรู้สึกว่ามันลดแสงสะท้อนได้ดีกว่าตัว Galaxy Z Fold นะครับซึ่งมันก็ได้รับคำชมเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะตัว S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับกับตัวเรื่องของการสะท้อนหน้าจอเนาะ เดี๋ยวพี่จะมายกตัวอย่างการใช้งานนะครับต้องบอกก่อนว่าอย่าง S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยพี่แทบจะไม่ได้ใช้ตัว Multi Window เลยนะทุกคนก็คือเปิดแอปหลักนะครับแล้วก็ใช้ในการสลับแอปไปมานะครับมากกว่าในการที่จะใช้ Multi เนาะแต่พอได้ Galaxy Z Fold มาพี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับจาก part ที่แล้วที่ใช้ S Pen เนาะเรื่องแรกคือเราเปิดตัวคอมเมนต์งานหรือว่าเปิด YouTube หาข้อมูลนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะใช้เป็นการจดรายละเอียดหรือว่าจดตัวข้อมูลของ Product ที่เราหาข้อมูลอยู่ด้วยนะครับหรือว่าจะใช้เป็น YouTube นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยใช้เป็นการจดโน้ตนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยสำหรับใช้ตัว Multi Window นะทุกคนก็คือเปิด Shopee กับ Lazada เทียบราคากันนะครับแล้วก็เปิดเครื่องคิดเลขมาใช้งานด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ใช้บ่อยเหมือนกันก็คือเปิด Presentation นะครับเปิด Excel นะครับผมแล้วก็เปิดดูตัว บีฟว่ามันมันตรงกันไหมนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อ่า Multi Window ของฝั่ง ซี โฟร์ เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ก็เขาก็คงจะขายด้านนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะทุกคนกับจอที่มันมาใหญ่ขนาดนี้นะครับกับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนาะแล้วนอกจากการทำงานผ่านโทรศัพท์แล้วนะครับ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยก็สามารถใช้ DeX Mode ได้เหมือนกันนะทุกคน ซึ่ง DeX Mode เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่พีอยากบอกทุกคนมากว่าแบบดีมากๆนะครับ DeX Mode ก็คือ พี ซี Mode นั่นเองนะ ซึ่งมากับจริงๆมากับ Samsung ทุกรุ่นเนาะแต่ว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยด้วยแรมที่มันให้มาถึง สิบสอง กิกนะครับทุกคนก็ทำให้ DeX Mode เนี่ยใช้งานได้สะดวกสุดๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งแบบไร้สายแล้วก็เสียบสายด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้งานแบบ multitask เนาะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาการใช้งานของตัวเองกันด้วยนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ Multi Window เยอะขนาดนั้นไหมถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรนะครับก็สำหรับใครที่ปกติไม่ใช้อยู่แล้วนะครับใช้แอปเดียวเป็นหลักก็ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็อาจจะตอบโจทย์คุณแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการจอใหญ่ๆนะครับก็แนะนำเป็นเจ้า Galaxy ซี โฟร์ เนาะเพราะเขาก็ออกแบบมาให้ Multitask โดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น Flex Mode หรือว่าการทำ Multi Window ได้ถึงสาม Multi Window เลยละครับ มาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้งานนะครับพีก็ขอแบ่งกลุ่มการใช้งานเป็นสายโซเชียลมีเดียกับสาย professional หรือว่าสาย creator นั่นเองนะครับทุกคนสายโซเชียลมีเดียก็คือสายที่เราใช้กล้องนะครับในการแค่ว่าถ่ายรูปอัพ story นะครับหรือว่าถ่ายรูปอัพ Facebook นะครับหรือว่าใช้ถ่าย vlog นะครับไม่ต้องการคุณภาพของงานที่สูงนะครับเน้นการเล่าเรื่องธรรมดาในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับก็คือเหมาะกับเจ้า ซี โฟร์ มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ multitask นะครับเราติดการโซเชียลอยู่แล้วเราก็ดู YouTube ไปด้วยตอบแชทไปด้วยนะครับด้วยขนาดจอเนี่ยก็เรียกว่าเหมาะสมมากๆนะครับแต่ว่า ถ้าคุณเป็น professional คุณต้องการคุณภาพของงานสูงๆนะครับระยะเลนส์ที่มีให้เลือกมากกว่านะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่มีให้เลือกมากกว่าพี่ก็แนะนำเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับมาพูดกันถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับสายโซเชียลมีเดียเนี่ยพี่ต้องบอกว่า Galaxy ซี โฟร์ เนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับกับเจ้าเลนส์หลักนะครับที่มาที่ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับทุกคนเป็น โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับแล้วก็เลนส์ Ultra Wide จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ Telephoto จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับแต่ก็จะมากับแค่การซูมแบบ สาม เอ็กซ์ นะครับทุกคน ในส่วนของงานวิดีโอนะครับทุกคนสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ นะครับแล้วก็ ทู เค หกสิบ นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะใช้ตัว Preview ด้านหน้าจอนะครับทุกคนจะสามารถถ่ายได้แค่อ่า ทู เค หกสิบ นะครับพอเปิดเป็น แปด เค สามสิบ เนี่ยเราจะไม่สามารถ Preview ได้ทุกคนอ่าอันนี้มันจะมีให้เรา Preview อยู่เนาะ นี่เราก็จะเห็นว่ามัน Preview ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรากดเป็น แปด เค ปุ๊บ มันจะไม่สามารถ Preview ได้นะครับคิดว่ามันเป็นเรื่องของตัวระบบที่เขาทำมานะครับไม่งั้นเครื่องอาจจะร้อนหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับทุกคนแต่ว่าในส่วนของสเปคกล้องด้านหน้านะครับทุกคนจะมากับความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จอกล้องด้านในที่เป็นซ่อนใต้จอนะครับจะมากับความละเอียดอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะครับทุกคนแต่ถามว่าพอไหมมันก็พอนะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะวายดีด้วยนะครับนี่เห็นไหมสมมติว่าพี่ใช้จดด้านล่างอีกอันนึงมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบในการใช้งานด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าสำหรับใครนะครับที่เป็นสาย professional มากยิ่งขึ้นนะครับก็เจ้า S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยสเปคก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเรือธงเนาะที่จะไปวัดกับกล้องรุ่นอื่นๆได้นะครับก็คือความละเอียดของเลนส์หลักเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับทุกคนมี โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับตัวเลนส์ wide จะมี ตัวเลนส์ wide นะครับจะมีความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวกล้อง telephoto มีให้เลือกด้วยกันถึง สอง ระยะก็คือ สาม เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ นะครับตัว สาม เอ็กซ์ จะเป็นเลนส์ telephoto นะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัว periscope นะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็จะเหมือนกันนะครับก็คืออ่าสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ นะครับทุกคน นะฮะสำหรับตัวกล้องหน้านะครับก็จะมีความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับก็จะได้ความละเอียดที่มากกว่าตัว โฟร์ นะครับก็อาจจะทำให้งานของเราเนี่ย มีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ
จะเห็นว่ารูปตัวอย่างนะครับทุกคนจะค่อนข้างแตกต่างตั้งแต่ ห้า เอ็กซ์ จนถึง สามสิบ เอ็กซ์ นะครับที่ เอส ยี่สิบสี่ ทำค่อนข้างได้ดีกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของสีนะครับก็จะชอบไปทาง ซี โฟร์ มากกว่านะครับเพราะเหมือนมีการแต่งมาให้แล้วนิดนึงนั่นเองครับ
ทีนี้เรื่องของอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า เอส ยี่สิบสี่ นะครับจะหาอุปกรณ์เสริมได้ง่ายกว่าแต่ตัว ซี โฟร์ เนี่ยอาจจะใช้ตัวมันเป็นอุปกรณ์เสริมในตัวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอะไรมาดูกันที่ความหนากันบ้างนะครับทุกคนความหนาของเจ้า เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับจะมีความ ความหนาเพียง แปดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับก็เป็นบาร์ท้ายปกติเลยแต่ถ้าเป็น ซี โฟร์ นะครับจะมีความหนาอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหา accessory เนี่ยก็คือ เอส ยี่สิบสี่ จะหาง่ายกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับที่เป็นตัวช่วยในการถ่ายทำงานของเรานะครับหรือว่าจะเป็นตัวแฟลชก็สามารถที่จะหาได้ง่ายนะครับก็คือหนีบได้ปกติกับเจ้า เอส ยี่สิบสี่ เลยนะครับแต่ด้วยความหนาของเจ้า Galaxy ซี โฟร์ เนี่ยทำให้อาจจะหาตัว accessory ยากหน่อยนะครับแต่ว่าตัวเขาเองสามารถที่จะใช้เป็นขาตั้งกล้องหรือว่าใช้ในการ create มุมมองการถ่ายภาพต่างๆได้นะครับอย่างพีเองเนี่ยเมื่อวานไปท่ามหาราชมานะทุกคนก็เอากล้องไปตั้งนะครับแล้วก็พับไว้ครึ่งนึงแบบนี้นะครับแล้วก็ให้กล้องเนี่ยถ่ายเอาไว้นะครับก็จะได้ภาพที่มันนิ่งมากๆนะครับหรือว่าเราไปถ่ายดาวอย่างที่เขาโปรโมทไว้เนาะเราก็สามารถพับขึ้นมาแล้วก็แหงนด้านขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับเหมือนกับตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวขาตั้งไปในตัวนะครับแต่ว่าถ้าจะหา accessory อื่นเสริมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมครับและทีนี้เรื่องของการใช้งานกับไลฟ์สไตล์เนี่ยเจ้า ซี โฟร์ หก เนี่ยมันก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย แอมป์นะครับแล้วก็ชาร์จความเร็วสูงสุดได้แค่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับก็สายโซเชียลแบบเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องติดตลอดเวลาเนาะแต่ว่าสำหรับโปรที่ต้องการการใช้งานที่อาจจะใช้ระยะใช้ระยะเวลานานกว่าหรือว่าแบตนานกว่านะครับแบตของ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ให้แบตมาที่ ห้าพัน แอมป์นะครับทุกคนแล้วก็ชาร์จไวสูงสุดถึง สี่สิบห้า วัตต์สมมติว่ามันฉุกเฉินแล้วมันแบตหมดเราก็ไป fast charge นะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปเปิดตัว power charge ให้มันเป็น สี่สิบห้า วัตต์ด้วยเนาะเพราะว่าเขาก็มีการถนอมแบตนะครับเวลาเราได้มาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ชาร์จสูงสุดเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับสำหรับสายไลฟ์สไตล์คุณเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนเนี่ยก็สามารถเลือกอันนี้ให้เหมาะสมกันได้นะครับสำหรับตัวพี่เองนะครับณปัจจุบันก็คิดว่า Galaxy ซี โฟร์ เนี่ยกลับมาตอบโจทย์มากกว่าแล้วนะครับแต่ว่าพี่ต้องพูดตามความจริงก่อนว่าพี่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งด้วยเนาะอย่างที่พี่เคยแนะนำไปก็เลยคิดว่าเจ้า Galaxy ซี โฟร์ หก เนี่ยตอบโจทย์พี่มากกว่านั่นเองครับ จบกันไปแล้วนะครับกับ สาม ข้อพิจารณานะครับ ตัวพีเองเนี่ยออกคลิปนี้ออกมาเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนสนใจทั้ง Galaxy Z Fold แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ เยอะมาก แต่ว่าไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับ ก็หวังว่า สาม ข้อที่พีกล่าวไปข้างต้นนะครับ จะช่วยในการตัดสินใจให้กับทุกคนเนาะที่พีเลือกมา สาม ข้อเพราะมันจะมีเครื่องหนึ่งที่ชนะนะครับ เป็นคะแนน สองต่อหนึ่ง หรือว่า สามต่อศูนย์ เสมอนะครับ ก็เลยเป็น สาม ข้อเนาะสำหรับใครนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้ YouTube คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวพีเองนะครับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเลือกเจ้า Galaxy Z Fold หก ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวพีเองทำงานแบบ multitask เยอะนะครับ แล้วก็ไม่อยากพกแท็บเล็ตแล้วนะครับ ก็พกตัวนี้เครื่องเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับทุกคน และสำหรับเพื่อนๆล่ะชอบเครื่องไหนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับพีก็อยากฝากเพื่อนๆสนับสนุนช่อง P.Napat นะครับโดยการกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้พีด้วยนะครับและคลิปหน้าพีจะมารีวิวอะไรรอติดตามกันครับ